ที่อินดอร์สเตเดียมหัวหมาก ทีมวอลเลย์บอลหญิงไทยเจอกับทีมชาติจีนในแมตช์พิเศษ ลูกยางเชื่อมใจไทยจีน จัดโดยรัฐบาลไทยร่วมกับสมาคมวอลเลย์บอล เพื่อเฉลิมฉลอง 50 ปีความสัมพันธ์ทางการทูตไทยจีน บรรยากาศภายในงานอบอุ่นและน่ารักมาก เปิดให้เข้าชมฟรี คนดูแน่นสุดๆ เสียงเชียร์มาเต็ม ผลการแข่งขันรวม จีนเข้ามาเหนือกว่านิดหน่อย เอาชนะทีมชาติไทยไป 3 เซตรวด เซตแรก 25-22 เซตที่ 2 25-22 และเซตที่ 3 25-18 แต่ไฮไลท์มันอยู่ที่เซตที่ 4 เป็นช็อตเด็ดทีมผสมไทยจีน แทนที่จะเล่นกันแบบปกติ เขาก็จัดให้นักกีฬาไทยกับนักกีฬาจีนมาเล่นผสมทีมกันซะเลย ครึ่งหนึ่งเป็นนักกีฬาจีน ครึ่งหนึ่งเป็นนักกีฬาไทย ลงสนามด้วยกันสลับกันตบสลับกันบล็อก แฟนๆทั้งไทยทั้งจีนกรี๊ดลั่นสนาม บรรยากาศแบบอบอุ่นมากๆ ในสนามว่าน่ารักแล้ว ข้างสนามน่ารักกว่า ทั้งสาวไทยสาวจีนเต้นดุกดิกกันอยู่ข้างๆ ดูทรงแล้วน่าจะเป็นสาวไทยตัวตึงของเรานี่แหละที่ไปสอนเขาเต้น อีกฝั่งก็ไม่ขัดศรัทธาเต้นตามซะด้วย ตอนแรกก็ดูเหมือนจะเขินๆนะ แต่หลังๆมาเต้นซะพลิ้วเลย สลัดลุคนักกีฬาสาวมาดเข้มจากแดนมังกร กลายเป็นไอ้เต้าดุกดิกม่วนจอยสุดๆ บรรยากาศความน่ารักดุกดิกแบบนี้ทำเอาแฟนๆทั้งสองฝั่งลืมกันไปเลยว่าผลการแข่งขันมันเป็นยังไง ในโซเชียลจีนมีการแชร์คลิปโมเมนต์น่ารักน่ารักแบบนี้เยอะมาก เยอะกว่าผลการแข่งขันซะอีก แต่ละคนแปลกตาแถมเอ็นดูไม่ไหว เราก็ไปดูกันว่าพวกเขาคอมเมนต์ถึงแมตช์กระชับมิตรนี้ว่ายังไงกันบ้าง คนแรกก็มาพร้อมอิโมจิร้องไห้เลยนะคะ บรรยากาศดีมากเลยอะเพราะแบบนี้ไงฉันเลยชอบกีฬานี้ คอมเมนต์ต่อไป มันดีมากเลยอะพวกเธอทำให้ฉันยิ้มได้ตลอดเวลาเลย แล้วก็มีคนมาตอบกลับว่า ฉันก็เหมือนกัน ฉันเองก็หยุดหัวเราะไม่ได้ คนต่อไปนะคะ เล่นกันได้สนุกมากๆ สาวๆไทยมีทัศนคติที่ดีมากๆเลย แล้วก็มีคนมาตอบกลับว่า เซตที่ 4 เป็นทีมผสม ทั้งสองฝ่ายแฮปปี้สวยงาม คนต่อไป ฉันดีใจจังที่สาวไทยยังอยู่ใน VNL คอมเมนต์ต่อไปนะคะ แมตช์กระชับมิตรนี้คือมิตรภาพที่แท้จริงเลย คุณจะได้เห็นเลยว่าพวกเขามีความสุขกันสุดๆ คนต่อไปก็บอกว่า เยี่ยมมากที่ทั้งสองฝ่ายในสนามพยายามกันอย่างเต็มที่เพื่อชัยชนะ และทุกคนที่อยู่นอกสนามก็ส่งแรงเชียร์กันเต็มที่ เป็นมืออาชีพสุดๆเลย คนต่อไป นี่คือมิตรภาพที่แท้จริง การจัดทีมผสมมันสนุกมากเลย คนต่อไปก็บอกว่า ตอนที่เห็นกรรมการหญิงคนนั้นหัวเราะ ฉันเองก็หัวเราะตามเธอเหมือนกัน คนต่อไปนะคะ การผสมสองทีมรวมกันแบบนี้ ฉันว่ามันเป็นเรื่องแปลกใหม่นะ คนต่อไป ฉันว่าควรจะมีกิจกรรมแบบนี้เพิ่มมากขึ้น คนต่อไปก็บอกว่า น่ารักมาก น่ารักจนรู้สึกนุ่มนิ่มไปหมดเลย คอมเมนต์ต่อไปนะคะ ที่คนไทยส่วนใหญ่มีความสุข มันเป็นเพราะทีมวอลเลย์บอลชายเวียดนามไม่สามารถเข้าร่วมได้ใช่ไหม ไม่อย่างนั้นเหรียญทองวอลเลย์บอลซีเกมครั้งที่แล้วก็จะเป็นของพวกเขา แล้วก็มีคนมาตอบกลับว่า จริงๆ แล้วฉันว่าทีมไทยอยากให้ทีมวอลเลย์บอลชายเวียดนามเข้าร่วมการแข่งขันมากกว่า เพื่อที่เวลาทีมเวียดนามชนะจะได้ริบถ้วยรางวัลมามอบให้ทีมไทยได้เลย อันนี้เขาน่าจะเสียดสีนะคะ โดยหมายความว่าถ้าหากทีมวอลเลย์บอลหญิงเวียดนาม ถูกตัดสินว่าไม่ผ่านเกณฑ์การแข่งขัน โดยถูกกล่าวหาว่าเป็นผู้ชาย ถ้าเกิดได้เหรียญทองขึ้นมาจะได้ถูกยึดมอบให้ทีมไทยแทนซะเลย คอมเมนต์ต่อไป เซตที่ 4 เป็นแบบผสมนี่เอง ฉันก็ว่าอยู่ทำไมไปยืนแบบนั้นทั้งสองฝั่งเลย แล้วก็มีคนมาตอบกลับว่า ตอนที่ฉันเพิ่งกดเข้ามาดูไลฟ์สด ฉันก็คิดอยู่ว่าไปเปลี่ยนกฎกันตอนไหนเนี่ย ทำไมมันมีตัวรับอิสระเยอะขนาดนั้น คนต่อไป ทีมวอลเลย์บอลหญิงไทยกับทีมวอลเลย์บอลหญิงจีน เป็นคู่เพื่อนซี้กันมาโดยตลอด คนต่อไปก็บอกว่า ถ้าทีมจีนให้ความสำคัญกับทีมวอลเลย์บอลหญิงได้สักครึ่งหนึ่งของทีมไทยก็คงจะดี คอมเมนต์ต่อไปนะคะ สิ่งที่น่าเสียดายที่สุดสำหรับทีมวอลเลย์บอลหญิงไทย ก็คือการที่พวกเธอไม่เคยได้เข้าร่วมแข่งขันโอลิมปิกเลย คอมเมนต์ต่อไป ทีมไทยเล่นวอลเลย์บอลแบบมีความสุขจริงๆ แล้วก็มีคนมาตอบกลับว่า ใช่แล้ว การเล่นวอลเลย์บอลคือการมุ่งไปข้างหน้าเสมอและมีความสุข คนต่อไปนะคะ เซตที่ 4 ทีมจีนเล่นผสมกับทีมไทยเลย สนุกมากจริงๆ คนต่อไปก็บอกว่า ทุกคนมีความสุขมากเลย ดีจัง แมตช์กระชับมิตรระหว่างจีนกับไทย รู้สึกได้เลยว่าทุกคนมีความสุขมากจริงๆ แม้แต่กรรมการหลักยังยิ้มอย่างมีความสุขเลย อบอุ่นใจจัง คนต่อไปเขาก็น่าจะกำลังทำอาหารอยู่นะคะ โอ้ my god ฉันดูแล้วก็อยากจะยกอาหารไปทำข้างๆทีวีซะเลย ทำไปดูไป แล้วก็นึกขึ้นมาได้ว่า แล้วทำไมฉันไม่ไปดูที่สนามแข่งซะเลยล่ะเนี่ย ฉันนี่มันจริงๆเลย คนสุดท้ายก็บอกว่า ฉันไม่อยากจะนึกเลยว่าถ้ามีสมาพันธ์วอลเลย์บอลไทยจีน มันจะตลกเพิ่มอีกแค่ไหนเนี่ย เป็นยังไงบ้างคะ แต่ละคอมเมนต์เอ็นดูสาวๆทั้งสองฝั่งไม่ไหว แถมไปเอ็นดูกรรมการด้วย เกมนี้มันไม่ใช่แค่การอุ่นเครื่อง แต่เป็นเวทีทางการทูตเชิงวัฒนธรรม ใช้กีฬามาเชื่อมใจประชาชนทั้งสองประเทศ และเป็นการเตรียมความพร้อมก่อนศึกใหญ่วอลเลย์บอลหญิงชิงแชมป์โลก 2025 ที่กำลังจะมาถึงนี้ด้วย งานนี้ถึงแม้ไทยจะแพ้ 3 เซตแรก แต่สิ่งที่ได้มามันก็มากกว่าการแข่งขันนะ ทั้งรอยยิ้มทั้งเสียงหัวเราะ ที่สำคัญที่สุดก็คือมิตรภาพระหว่างไทยจีน เห็นแบบนี้แล้วมันก็เป็นอะไรที่สวยงามมากจริงๆ และทุกคนล่ะคะ ตอนที่ดูแมตช์นี้รู้สึกยังไงกันบ้าง จะรู้สึกแปลกตาและเอ็นดูเหมือนคนจีนหรือเปล่า คอมเมนต์บอกกันให้รู้หน่อยนะคะ ก่อนปิดคลิปฝากกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะ เอาไว้เจอกันใหม่ topic หน้า สวัสดีจ้า